เช้าๆมาเก็บเกี่ยวความสุขกันครับ ความสุขของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว ซึ่งการทำการเกษตรครับ โดยเฉพาะการเลี้ยงวัวนั้น ปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นจะมีขึ้นทุกวันครับ จะมีทุกวัน เจอทุกวันครับ เจอทุกวัน แต่ที่สำคัญก็คือพลังใจครับ เกษตรกรอย่างพวกเรานั้นพลังใจถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องเติมเต็มและก็สร้างให้มีอยู่ประจำครับในตัว ไม่งั้นจะทำให้เราเจอปัญหา เจออุปสรรคแล้วเกิดความท้อแท้ครับ เกิดความท้อแท้ ซึ่งปัญหานั้นเป็นอยู่ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนทำงานครับ คนทำงาน แต่ที่สำคัญ เก็บเกี่ยวนับความสำเร็จครับ ตั้งแต่ความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละชั่วโมงครับ ตัดหญ้าสำเร็จนั่นก็คือความสุขความสำเร็จของเราครับ ตัดหญ้าได้ เอามาให้วัวกินครับ วัวกินดี นี่ก็เป็นความสำเร็จครับ <laughs> ความสำเร็จความสุขครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกครับ ไถเสร็จปลูกหญ้า หญ้าแพงโกล่าเริ่มแตกหน่อ โอ้โห นี่ก็เป็นความสำเร็จแล้ว ที่เราจะต้องนับครับ ค่อยๆนับ ค่อยๆสะสม เก็บเล็กผสมน้อยครับ ความสำเร็จความสุข ซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็มาจากความสำเร็จเล็กๆนี่แหละครับ ความสำเร็จเล็กๆ ซึ่งเกษตรกรอย่างพวกเรานั้น จะต้องหมั่นครับ หมั่นสร้างพลังใจให้กับตัวเองครับ หมั่นสร้างพลังใจให้กับตัวเอง เจอปัญหาต่างๆก็หาแนวทางแก้ไขพัฒนาครับ อย่าท้อแท้ครับ อย่างหญ้าแพงโกล่า เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าเรื่องหญ้าแพงโกล่ากันครับ หญ้าแพงโกล่า ฝนเริ่มลงครับ ฝนลงไม่กี่ครั้งครับ ตอนนี้หญ้าแพงโกล่าสามารถตัดได้ ถือว่าเป็นรอบที่สองครับ รอบที่สองของปีนี้ หลังจากที่เขาโดนฝนครับ ฝนตกค่อนข้างจะเร็ว จุดเด่นของหญ้าแพงโกล่าครับ วัวค่อนข้างกินดีครับ เขาจะเป็นเส้นเล็กๆครับ เป็นเส้นเล็กๆ ดูเหมือนจะมีใบตายด้วย แต่เขากินดีครับ นุ่ม เคี้ยวดี กินดี กินอร่อย โปรตีนค่อนข้างจะสูงครับ ค่อนข้างจะสูง ก็เทียบก็พอๆกับหญ้าทั่วไปครับ ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับ โปรตีนจากหญ้าแพงโกล่า ข้อดีของหญ้าแพงโกล่าครับ คือการปลูก การปลูกค่อนข้างจะง่ายครับ ปลูกง่าย อาจจะปลูกโดยวิธีการเขาเรียกว่าคล้ายๆดำนาก็ได้ครับ บางแปลงนี้ผมดำเลยครับ ดำนา เอาไม้จิ้มแล้วก็ดำครับ ได้เหมือนกันครับหรือไม่ก็หว่านตมครับ เราคล้ายๆหว่านกล้าเลย ไถถ้ามีน้ำครับ ไถปั่นดีๆครับ แล้วก็ใช้ท่อนพันธุ์อย่างที่วัวกำลังกินเนี่ยครับ ระยะนี้ก็ใช้ได้เลยหว่านครับ หว่าน ซึ่งส่วนที่เป็นข้อเป็นโคนที่สัมผัสกับโคลนกับน้ำ เดี๋ยวเขาจะแตกรากเองครับ แตกรากเองเราไม่ต้องไป เหยียบ หรือไปปั่นทับให้เขาลงไปอยู่ในโคลน ซึ่งเปอร์เซ็นต์การงอกจะน้อยครับ ถ้าเป็น ในกรณีที่เราหว่านตม ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเขาก็จะเริ่มแทง ยอดลงราก และอีกวิธีหนึ่งถ้าจะเป็นดินที่ไม่เปียกครับ เป็นดินที่เขาเรียกว่าดินชื้นๆครับ มีความชื้นประมาณสัก ห้าสิบ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาเรียกดินชื้น ตัวนี้เราใช้วิธีปัด ครับ ตัดหญ้า แพงโกล่าเอาไว้ครับ แล้วก็ไถ แล้วก็ใช้โรตารี่ อาจจะปั่นก่อนนิดนึง หรือไม่ปั่นก็ได้ครับ พอเราไถเสร็จ พอเราไถเสร็จเราก็หว่าน ท่อนพันธุ์เลย พอหว่านท่อนพันธุ์เสร็จเราก็ใช้โรตารี่ปั่น ปั่น ให้ท่อนพันธุ์นั้นจมลงไปในดินครับ ซึ่งเขาก็จะออกราก แตก ยอดแตกหน่อให้เรา แล้วก็ดูนิดนึงครับว่าส่วนไหนที่เขาลอยบนดินครับ อาจจะใช้จอบขุดดินกลบสักหน่อยนึง หรือเหยียบสักหน่อยนึงครับ เพราะดินที่ไม่เปียก ดินที่มีความชื้นเนี่ย ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งเขาไม่จมลงไปในดินแล้วเขาจะไม่เกิดครับ เขาจะไม่เกิด ก็ใช้ความละเอียดนิดนึง เนี่ยครับ เป็น เป็นวิธีการปลูกที่ไม่ยากครับ สำหรับหญ้าแพงโกล่า ปีแรกอาจจะเหนื่อยนิดนึงครับ ถ้าเราอยากจะให้แปลงหญ้าเราสมบูรณ์ ครับ แปลงหญ้าเราสมบูรณ์ ก็ช่วยเขาหน่อยหญ้าปนครับ โดยเฉพาะไมยราบครับ ไมยราบสำคัญ ถอนก็ได้ครับ ขุดรากถอนโคนออก พอเข้าปีที่สองที่สามนี่หายห่วงเลย ครับ พอเขาตั้งตัวได้เนี่ยเขาจะคลุมหญ้าอื่นเลยครับ หญ้าแพงโกล่า เขาจะแตก ยอดแตกกิ่งก้านเลื้อยไปตามดินครับ เลื้อยไปตามดินลงรากแตกยอด คลุมหญ้าอื่นค่อนข้างดีครับ พอเขาคลุมพื้นที่เบ็ดเสร็จนี่จบเลยครับ เราไม่ต้องห่วงเลย คอยใส่ปุ๋ยบ้างครับ อาจจะเป็นปุ๋ยคอกเรานี่แหละครับ เป็นปุ๋ยคอกเราเติมเต็มให้เขา ครับ ถือว่าเป็นมรดกตกทอดได้เลยครับ หญ้าแพงโกล่า ถ้าเราปลูกเสร็จ สามารถที่จะตัดให้วัวกินชั่วลูกชั่วหลานเลย ตัดขายก็ได้ครับ ตัดขายเป็นท่อนพันธุ์ ขายให้เพื่อนบ้าน กิโลหนึ่งหลายบาทครับ กิโลหนึ่งหลายบาท ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรเรา ที่ อยากจะทำแปลงหญ้าครับ ก็แนะนำหญ้าแพงโกล่าครับ ถ้าท่านไม่มีเวลาสับ แต่ถ้าเกิดท่านมีพื้นที่ประณีตครับ อยากจะสับก็ได้ครับ อาจจะใช้เนเปียปากช่อง ต้นสูงๆครับ สับได้เยอะครับ ใช้เครื่องสับก็ดีเหมือนกัน ครับ ยกล่อง แต่เราต้องมีเวลาตัดและก็สับ ครับหญ้าแพงโกล่านี่บางทีเราปล่อยได้เลยครับ ปล่อยแขวน กิน <laughs> กินน่าอร่อยมาก ครับ กินน่าอร่อย นี่แหละความสุขครับ ความสุขของเกษตรกรเรา นับความสุข นับความสำเร็จครับ เล็กๆก็นับครับ สะสมเป็นพลังใจให้กับเรา จะได้มีพลัง มีกำลัง ในการต่อสู้แก้ไขปัญหาต่างๆ ครับ เพราะว่าการประกอบอาชีพทางการเกษตรครับ โดยเฉพาะเลี้ยงวัว จะเจอปัญหาเยอะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนเริ่มมาครับ บางที วัวป่วยเป็นไข้ขาแข็งนอนเหยียดอย่างเงี้ยครับ เป็น lumpy skin หรือมดลูกออก เจ็บแข้งเจ็บขาปัญหาต่างๆเจอครับ จะเข้ามาเรื่อยๆสำหรับคนทำงานคนทำการเกษตรคนเลี้ยงวัว แต่ถ้าเกิดเรามีพลังใจครับ มีพลังใจ เราสามารถที่จะต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปสู่ความสำเร็จครับ บัญญัติความสำเร็จเอาไว้ในใจของเราครับ เกษตรกร วันนี้ก็ ยืนดูวัวกินหญ้าก็ถือโอกาส เติมเต็มพลังใจครับ ให้กันและกันให้ตัวเอง เป็นความสุขครับ ขับเคลื่อนด้วยความสุขครับ ขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาต่างๆ เห็นไหมครับวัว ก็จะเน้น สร้างวัวเฟรมใหญ่ครับ สีที่ตลาดต้องการ สีที่คนชอบครับ สีแดงครับ นี่คือคนอีสานชอบเลย นี่ถ้าสีนี้ครับ ใหญ่หนาแดงครับ <laughs> ใหญ่หนาลึกแล้วก็แดง อืม ดูไม่เบื่อครับ ดูเพลินนะครับ เพราะกินหญ้า สำคัญเกลือแร่ครับ สำคัญมาก เกลือแร่นี่วัวขาดไม่ได้เลย บางครั้งอาจจะทำให้วัวเราไม่สมบูรณ์ครับ เกลือแร่แขวนเอาไว้ครับ เกลือแร่ถือว่าสำคัญ เพราะว่าการกินหญ้ากินฟาง กระเพาะหมักของเขาบางครั้งจะเกิดกรดครับ เกิดกรด ซึ่งก้อนเกลือแร่นี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าลดกรดครับ อ่า อย่างที่ข้อก็จะแขวนเอาไว้ ดูตำแหน่งแขวนนะครับ ตำแหน่งแขวนอย่าให้เขาโดนเหล็กครับ ที่นี่จะแขวนไว้ตรงซองฉีดยา จะไม่ให้เขาโดนเหล็ก เพราะโดนเหล็กที่ไหนนี่กัดเป็นสนิมครับ <laughs> เกลือแร่สำคัญ ทำให้ เขาเรียกว่าปรับสมดุลสภาพความเป็นกรดเป็นเบส ในกระเพาะวัวเราครับ ไม่ให้เป็นกรดเกินไป เพราะถ้าเป็นกรดปุ๊บเขาจะไม่กิน หญ้า เขาจะไม่กินฟางครับ ก็เขาเรียกว่า เซฟชีวิตตัวเองครับ <laughs> น้ำก็เหมือนกันครับ น้ำต้องมีให้เขากินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ น้ำสำคัญ เพราะวัวที่กินหญ้าระบบเคี้ยวเอื้องเนี่ย มันจะเกิดอุณหภูมิที่สูงในกระเพาะเขา ครับ อุณหภูมิสูงปั๊บเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำครับ ลดอุณหภูมิ เขาจะไม่กินหญ้าครับ นอนเคี้ยวเอื้อง ไม่มีน้ำนี่ก็ลำบาก บางทีท้องอืดก็มีครับวัว น้ำสำคัญ จะต้องมีให้เขากินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับ ระบบการให้น้ำก็ต้องดูให้ดีครับ ดูให้ดี ระบบการให้น้ำที่คอกก็จะมีใส่ลูกลอยไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เป็นลูกลอยไม่ต้องไม่ต้องตั้งไว้เยอะครับ <laughs> ไม่ต้องตั้งไว้เยอะ ระบบลูกลอย เราอาจจะตั้งเอาไว้ประมาณสักอ่าประมาณสักหนึ่งในสามก็พอครับ ให้เขากินพอดิบพอดีครับ การไม่ให้ลูกน้ำมาไข่ครับไม่การไม่ให้ลูกน้ำมาไข่ในกระบะน้ำของเรา เห็นไหมครับว่าการเลี้ยงวัวครับ ปัญหาก็มีปัญหาก็มีเยอะครับแต่เราเรียนรู้ปัญหาครับ เรียนรู้เจอก็สะสมองค์ความรู้ที่ดีครับ องค์ความรู้ ความรู้ที่เกิดจากการทำงานเป็นเรื่องสำคัญครับ เป็นเรื่องสำคัญ มีส่วนไหนก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่ม อย่าเก็บเอาไว้ครับ มีสิ่งไหนดีๆ ก็เล่าเข้ามาในกลุ่มเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ฟังด้วย ได้ขับเคลื่อน ได้เรียนรู้ ได้เดิน ได้แก้ไขปัญหา เก็บเกี่ยวความสุขไปด้วยกันครับ ไปด้วยกัน สร้างพลังใจไปด้วยกัน นี่ครับ พูดถึงหญ้า อันนี้เป็นแปลงแพงโกล่าครับ อยู่ข้างคอกวัวนี่เองครับ ก็ตัดไปครั้งหนึ่งละ น่าจะมันไม่เกินสองอาทิตย์ก็ได้ตัดครับ ได้ตัด ที่บอกครับว่าหญ้าแพงโกล่านั้น ถ้าเขาได้ขึ้นแล้วเนี่ย จะเป็นมรดกตกทอดเลยครับ ตัดให้วัวกินได้ชั่วลูกชั่วหลานเลย พอหน้าแล้งเขาดูเหมือนจะตายครับ แต่ว่าเจอฝนนี่เขาจะขึ้นมาพรึบเลยเหมือน เหมือนที่เห็นครับ อันนี้ปล่อยเลยครับ หน้าแล้งเราปล่อยเลย ผมปล่อยหญ้า ปล่อยวัวเดินเล่นกินเหยียบด้วยซ้ำครับ แทบจะไม่มีเหลือความเป็นหญ้าแพงโกล่าเลยหน้าแล้ง แต่พอฝนตกแค่นั้นแหละครับ ไม่รู้เข้ามาอย่างไหน แน่นตึ๊บเลยครับ แน่นตึ๊บเลยครับ นี่คือข้อดีของหญ้าแพงโกล่า แตกกิ่งก้านสาขาคุมพื้นที่ได้อย่างดีเห็นไหมครับ แต่บนพื้นคอนกรีต บนพื้นดินครับ เขาจะเลื้อยออกรากแทงยอดแตกหนอดีครับ คุมพื้นที่เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีของหญ้าแพงโกล่า ถ้าเขาได้ตั้งตัวแล้วไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วง ครับที่บอกเขาว่าระบบน้ำให้วัวครับ เป็นเรื่องสำคัญ ระบบน้ำให้วัว อาจจะใช้ถังถังส้วมแบบนี้ก็ได้ครับ ถังส้วมต่อกันเมตรยี่สิบใช้ตัวซีลที่มีขายตามท้องตลาด รองน้ำฝนลงก็ได้ครับ หรือไม่ก็ต่อจากน้ำบาดาลน้ำประปาครับ มาใส่ลูกลอยเอาไว้ ให้มีสต็อกน้ำเอาไว้แรงดันไม่ต้องสูงครับ แล้วก็เปิดเข้าสู่กระบะให้วัวเรานี่ครับกระบะ แล้วก็ติดตั้งลูกลอยไว้นิดนึงครับ ให้น้ำเขาเติมตลอดเวลาน้ำลด เขาก็จะเติมเองเห็นไหมครับ น้ำลดเขาก็จะเติมของเขาเองไม่ต้องใช้แรงดันเยอะครับแค่นี้ก็พอ เวลาเต็มเขาก็จะปิดเห็นไหมครับ ทำให้เราสะดวกสบาย มีน้ำให้วัวเรากินตลอดครับ จริงๆแล้วเราเซตระดับไม่ต้องให้สูงครับประมาณสัก หนึ่งในสามของกระบะก็พอ จะได้ไม่เป็นที่สะสมลูกน้ำเชื้อโรคก็ล้างทำความสะอาดบ้างครับสักเดือนละครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็หาปลาหางนกยูงมาปล่อยสักคู่หนึ่งสองคู่ครับ คอยกำจัดลูกน้ำในกระบะน้ำของเรา ครับก็ เป็นความสุขครับพลังใจมาเล่าสู่กันฟังในกลุ่มผู้เลี้ยงวัวเราครับ ครับสร้างพลังใจ ครับ ส่งต่อความสำเร็จส่งต่อความสุข ความรู้ ให้กันครับ <laughs> อากาศดีมากครับช่วงนี้ อากาศดีมาก ครับหญ้าแพงโกลาข้างคอกก็เยอะครับปลูกเอาไว้ ข้างคอกก็เยอะ นี่ก็เพิ่งตัดไปครับ <laughs> เพิ่งตัดไปทุกที่ครับเราปลูกหญ้าไว้ ตอนนี้ก็รอครับรอกินน้องงัว เพราะว่า คอกนี่คลอดไปแล้วสองแม่ครับก็เลยอยู่สองแม่ที่ครบกำหนดคลอด ในตัวเมียครับส่วนใหญ่ที่นี่จะใช้น้ำเชื้อแยกเพศ ครับแต่ก็โชคดีบางครั้งแยกเพศที่เราเป็นแยกแยกเพศในไทยนั้นก็ไม่ชัวร์ครับปีที่แล้วนี่ แยกเพศได้ตัวตัวผู้ครับปีที่แล้ว แต่ปีนี้โชคดี ผสมแยกเพศได้ตัวเมียครับได้ตัวเมียอ่าตัวนี้ก็ อ่าแม่นี้ก็ครบกำหนดรอครับรอกินน้องอยู่ นึกว่าจะคลอดแต่เมื่อวานแล้ว ยังเฉยอยู่เลย ยังเฉยอยู่เลย ครับยังเฉยอ่าน่าจะ อ่าดื้ออีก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  <laughs> ครับเป็นแม่โบ๊ทให้ลูกสวยครับแม่นี้ ต้องพูดถึงวัวโบ๊ทเห็นไหมครับว่าหูขีบหูดำ ขาดำครับเครื่องดำ ให้ลูกสวยครับ ทับแม่ไหนเอ้ทับพ่อไหนก็จะได้สีคล้ายๆพ่อเขา ครับ ครับแม่นี้ให้ลูกสวยครับเนี่ยลูกเขาแดงแป๊ดเลยครับ กับลูกเขา นี่ครับลูกเขาแดงสวยครับสวย คือการเลี้ยงวัวจะต้องวางแผนครับ ให้ลูกปีละตัวครับ อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทในเรื่องของตัวนี้มันหมายถึงต้นทุนของเรา พอเราคลอดลูกปุ๊บเนี่ย สิ่งไหนที่เตรียมความพร้อมให้วัวเราสำหรับผสมพันธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นแต่งกีบ ครับการดูกีบดูอะไรของเขาถ้ากีบยาก็แต่ง ฉีดยาฆ่าพยาธิครับแนะนำไอเวอร์เมกนอกนะครับ ยาถ่ายพยาธิให้เขา หลังจากที่คลอดประมาณสักเดือนนึงเนี่ยเริ่มยาบำรุงครับ ฉีดคาโตซานครับ เอ ดี สาม อี ครับฉีดครับวิตามิน ฉีดบำรุงเขาเพื่อให้เขากลับสัตว์ และได้ผสมก่อนสามเดือนประมาณสักสองเดือนครึ่งครับอย่าให้เกินสี่สิบห้าวัน ถ้าเกินนี้เราก็ต้อง ต้องทบทวนแล้วการกินการอยู่ของเขา บำรุงให้ดีครับแม่วัว ให้เราได้ลูกปีละตัว ให้เราได้ลูกปีละตัว ครับถ้า ได้ได้สองปีตัวหนึ่งไม่คุ้มครับขาดทุนครับ <laughs> ได้สองปีตัวนี้ขาดทุน จะต้องปีละตัวครับเราตั้งเป้าไว้เลย เลี้ยงวัวจะต้องปีละตัว ใส่ใจครับมีความละเอียด ก็เช้าๆครับก็เราเอานำความสุขมาเล่าสู่กันฟัง